นะครับ อันนี้นกเป็ดน้ำนะครับพี่น้อง พอดีว่า มีคนแก่ คนหนึ่งนะครับ พอดีเขามานะครับ เอามาขายให้ห้าสิบบาท ก็เลยจะ ไม่มีใครซื้อก็เลยซื้อไว้มาปล่อยนะครับ สงสารมันนะครับ เข้าพรรษาด้วยช่วงนี้นะครับ ถือว่าปล่อยน้องมันนะครับ นี่ มันก็เชื่องดีนะ ผมว่ามันมันก็น่ารักดีนะครับ น่าเลี้ยงด้วยนะ นกเป็ดน้ำนะครับ ครั้งแรกนะครับ ใกล้ชิดกับนกเป็ดน้ำที่สุดเลยนี่ใกล้ๆมากนะครับ เป็นๆด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัวเมียตัวนี้นะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะปล่อยนะครับ น่าจะเป็น คืนนี้มันมันมืดไปนะครับ ปล่อยเช้าๆพรุ่งนี้นะครับ โอเคไหม นี่ ดูมันน่ารักดีนะครับ สงสารมันนะตะกี้เขาจะไปทำกลับแกล้มแล้ว เกือบโดนเชือดแล้วตะกี้เนี่ย หรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิป